สเกล ตัวหางยก บินได้แล้วนะพี่ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่สเกลอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ใส่กับของกล่อง H1 บินได้แล้วก็ตรวจสอบอาการบินก็คือได้ นิ่ง เดี๋ยวจะจับมาใส่ตัวสเกลติดกล่อง H1 อีกทีนะพี่ หาสกรีนไม่มีก็เลยต้องอย่างนี้ไปก่อนพี่แต่ก็เชื่อได้ลงไม่มีปัญหา นะครับ อันนี้บินเป็นแบบ GPS พี่ เนี่ยปล่อยวิทยุเลยเนี่ย เอาไปทำ YouTube ด้วยไง ต้องขั้นตอนในการทำ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาชมสเกลกันบ้างนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กับ ลำนี้ก็จะเป็น Cobra นะครับ Cobra ไซส์500นะครับก็จะเป็นกล่อง H1 ด้วยนะครับ จะมีตัว GPS อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับลำนี้ก็บินเป็นแบบระบบ GPS นะครับ ก็เซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้แบต 3,300 มิลลิแอมป์เดี๋ยว ก้อนนี้นะครับ 3,300 มิลลิแอม ผมใช้ T14 ในการบังคับนะครับ วิทยุอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อันนี้เป็นงานของลูกค้านะครับ ลูกค้าปทุมธานีนะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็น Arm Motor นะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็น Normal GPS Return Home แล้วก็ตัวนี้เป็นวงกลมเลข 8 นะครับ ครับในขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิดวิทยุนะครับ เปิดวิทยุขึ้นมานะครับ แล้วก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ ลำนี้ก็ หืดขึ้นคอเหมือนกันนะฮะ กว่าจะทำได้นะฮะ <laughs> แล้วก็รอขึ้นไฟสีฟ้านะครับ หลังจากที่เซตตัวแล้วนะครับ ขึ้นไฟสีฟ้า ที่ตัว กล่อง H1 แล้วนะครับ ก็เอาฮอไปวาง เดี๋ยวดูฮอรอบๆก่อนนะฮะ ดูฮอรอบๆก่อน ฮอลำนี้ก็จะเป็นคอบบ้านะครับ คอบบ้า สวยมากนะครับ นี่เราก็เริ่มเล่นได้เลยนะครับ เมื่อขึ้นไฟสีน้ำเงินค้างแล้วนะครับ เราก็สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นสีเขียวค้างนะครับ ตอนนี้ขึ้นเขียวค้างแล้วนะครับ แล้วก็แหกสติ๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามานะครับ ก็ รอรอบให้มันได้นะครับ แล้วเราก็ยกฮอขึ้นมาได้เลยนะครับ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังมีอาการแบบเป็นหางโบกอยู่นะครับ หางมันยังโบกๆอยู่ เดี๋ยวจะต้องแก้ไขนะครับ ยังส่งงานไม่ได้นะครับสำหรับลำนี้ ก็ ขั้นตอนในการทำนะครับ ผมก็จะบอกเพื่อนๆไว้หมดทุกอย่างเลยว่า ตั้งแต่ใส่กล่อง K-bar บินนะครับ ตั้งแต่ใส่กล่อง H1 นะครับ บินโค้งเปล่า แล้วก็ตอนนี้มาใส่สเกลนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือหางโบก นะครับ เดี๋ยวจะต้องไปแก้ไขนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามรับชมนะครับ ว่าลำเนี้ยมันจะบินนิ่ง ไหมนะฮะ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจฮอมือ2อยู่นะครับ 420 เดี๋ยวจะมาแปลงเป็น 380 นะครับ แล้วก็ X360 ก็ เดี๋ยวจะเอามาซ่อมนะครับ แล้วก็จะจำหน่าย ให้กับเพื่อนๆในสมาชิกนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ